สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ะ
ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตื่นมาคุยนะครับ8โมงเช้าแบบนี้เจอกับพวกเราได้นะครับพิธีกร3คนครับผม
ไม่ใช่แค่ 3 สิ
สี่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 
รวมถึงคุณ
ธัญญาอยู่นี่
วู้ดดี้ด้วย <laughs> คุณวู้ดดี้ด้วยนะครับคุณวู้ดดี้สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับโอ้ คุณวู้ดดี้ครับ
ว่าเทชิเดเล็กเทชิเดเล็ก
คือ
แปลว่า
เป็น คือสวัสดีในภาษาทิเบตนั่นเองนะฮะอรุณสวัสดิ์จาก
ว่าไงนะว่าไงนะ อีกทีได้ไหม
ทาชิเดเล็ก
ทัชชี
ทัชชีเดเล็ก
ทัชชี่ไดเรก
เจเล็ก
ทัชชีเดเล็ก
ทัชชี่ไดเรก
สวัสดี เป็นยังไงบ้างจ๊ะอากาศเช้านี้ที่นู่น
อากาศเช้านี้ประมาณ 20 องศาเซลเซียสด้วยกันนะและเรายังอยู่ที่ตอนเหนือของอินเดียนะครับที่เมือง ดารัมซาลาหรือว่าธรรมศาลานั่นเองกับการได้มีโอกาสเรียนกับองค์ดาไลลามะเป็นเวลา1สัปดาห์เขาบอกว่าทุกคนคงได้เห็นภาพท่านวอเมื่อวานแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อือหือ
นะ ก็เป็นความปลาบปลื้มใจท่านวอบอกว่าถึงแม้ว่าจะเข้าเฝ้าเป็นครั้งที่3แล้วแต่ก็ยังคงตื่นเต้นอยู่
ครับ
จะขอแชร์ให้ทุกคนที่ติดตามชมอยู่ในเช้านี้นิดหนึ่งนะว่าการที่เราชาวไทยเดินทางมานะครับมาเรียนกับองค์ดาไลลามะเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการในปีนี้เนี่ย <coughs> ถือว่าเป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นต่อจากนี้ไปนะจะบอกว่าต่อจากนี้ทางพวกเรานะจะได้มีโอกาสเป็นผู้จัดอย่างเป็นทางการจากทางฝั่งประเทศไทย ว่าง่ายๆก็คือทางทิเบตนะครับหรือว่าทางองค์ดาไลลามะเองเนี่ยอยากจะมอบหมายให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสพาพี่น้องชาวไทยมาเรียนกับพระองค์ท่านทุกปีช่วงเวลานี้แหละนะฮะทุกๆปีเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่เกิดขึ้นจากการที่มาในครั้งนี้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ท่านเองก็อยากจะให้มีความสัมพันธ์อย่างแน่นแฟ้นมากขึ้นระหว่างพระไทยกับพระทิเบตก็จะมีโครงการแลกเปลี่ยนเกิดขึ้น <coughs> โทษทีเช้านี้เสียงหมด
โอ้
น้ำอยู่ไหนครับคุณป๊อก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้ำก่อนน้ำก่อนน้
น้ำหน่อยน้ำหน่อยน้ำหน่อย
ำพูดไปก่อนพูดไปก่อน
ไม่เป็นไรอารมณ์ช้า
เอาพูดไปก่อน
โอ้โอ้โอ้โห
จะพูดไปก่อนพูดว่าอะไรล่ะไม่มีข้อมูลทางด้านนู้น
ไม่แต่ต้องพูดว่าจริงๆแล้วคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะไปแบบคุณวดอนะจริงๆแล้วเนี่ย
เราเนี่ยยังอยากไปเลยเมื่อวานเห็นจากไอจีของพี่จ๋า
ครับ
เห็นเป็นภาพที่พี่จ๋าถ่ายอ่ะเรายังมีความรู้สึกเราปลาบปลื้มแล้วเรายังอยากไปอยู่ตรงนู้นนะ
อืมใช่ใช่
โอ้ย
คืออย่างนี้ต้องบอกนิดนึงว่ามันเป็นความภูมิใจ จากเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเรามาเป็นพระที่นี่นะอ้นธัญญาแจ็ค
ครับ
เราจำได้เลยว่าเรามาเป็นพระเฉยๆมาบวชแล้วเราก็แค่มานั่งเรียนกับท่านเป็นพระรูปหนึ่งแล้วเราก็บอกกับตัวเองว่าภายใน1ปีเราจะต้องให้พี่น้องชาวไทยได้มีโอกาสมาเข้าเฝ้าพระองค์ท่านให้ได้
อือหือ
จ้ะ
นอกจากนั้นแล้วเราหวังว่าความสัมพันธ์ระหว่างนะฮะพระไทยกับพระทิเบต จะแน่นแฟ้นมากขึ้น วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทางวังเองก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหทำไมพวกเรากับเทคโนโลยีในการถ่ายทอดอย่าง Facebook Live ตอนนี้เนี่ยมีคนติดตามกันเยอะมากที่เราได้ไลฟ์ไม่ใช่แค่คนไทยหรือว่าคนทิเบตนะครับอ้นธัญญาแจ็คแต่ว่าคนที่นับถือองค์ดาไลลามะทั่วโลกที่มาที่นี่เนี่ยได้มีโอกาสเห็นคลิปทางวังเองก็เลยขอคำปรึกษาว่าเราจะสามารถ
จ้ะ
สร้างสรรค์เรื่องขององค์ดาไลลามะในโซเชียลยังไงต่อไปได้บ้าง ดังนั้นอีกช่วง 2-3 ปีต่อจากนี้ไปคุณจะได้มีโอกาสเห็นนะหลายๆโครงการที่จะเกิดขึ้นระหว่างเราพระอาจารย์วอแล้วก็ทางองค์ดาไลลามะนั่นเองนะครับ
หมายความว่าทุกๆปีในช่วงเวลานี้เดือนสิงหากันยาอะไรประมาณนี้
ครับ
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 คุณวู้ดดี้จะสามารถนำพวกเราพี่น้องชาวไทยไปที่นู่นได้ของทุกๆปีใช่ไหม
ใช่ครับก็ถือว่ามันเป็นเรื่องดีเพราะว่า หลายปีที่ผ่านมายังไม่มีกลุ่มพี่น้องชาวไทยที่ถือว่าเป็น organizer อย่างเป็นทางการ
อ๋อโอ
ครับ
อย่างเป็นทางการที่เขาเห็นว่าเรามาแล้วเนี่ยเราอยู่กันยาวแล้วเราก็พาพี่น้องชาวไทยหลายคนที่มาตั้งใจเรียนจริงๆคือตั้งใจมาเรียนธรรมะจริงๆ
เค
ครับ
ค่ะ
ต่อจากนี้ไปก็ถือว่าจะเป็นการช่วยเหลือกันและกันระหว่างนะฮะพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาว ทิเบตโทษทีที่ลี้ภัยออกมาอยู่ที่อินเดียเนี่ยโดยเฉพาะพระองค์ท่านนะในการเผยแผ่ความสุขต้องใช้คำว่าความสุขเพราะถ้าคุณบอกว่าธรรมะหรือว่าศาสนาพุทธเนี่ยฟังดูมันเก่ามันโบราณมากดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ไปก็คือการเผยแผ่ความสุขความเมตตานั่นเองครับ
ครับ
ค่ะ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ เดี๋ยวดูคลิปเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนฮะอย่าเพิ่งกดปิดฮะ กดนี่เลยฮะกด subscribe ครับกดปุ่มนี้เลยฮะจะมีคอนเทนต์ให้คุณได้ติดตามมากมายอัปเดตตลอดเชิญครับ เอ้า ยังไม่กดอีกฮะ กดสิครับ อ่ะคุณกดสิครับ ยังไม่กดอีกกดเลยปุ่ม subscribe เนี่ย กดไป